บอยเอาแล้วครับเปลี่ยนเอาเอบาโลเตลลี่ลงมาครับตอนนี้ครับ เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับ
ตัวโหดด้วยนะ
ครึ่งเวลาแรกนี่นำสองศูนย์ครับแล้วโดนยิงสองประตูรวดครับสำหรับเพื่อนบอยครับ เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับหยอดไปเสาไกลครับย้อนกลับมาออฟ ออฟเข้าเป้าเรายิงลูกนี้ทันแหลบได้เป็นลูกทุ่มครับ
ชื่อเอ เก่งเลยอ่ะ เขาไม่มีทีมเล่นก็ลงได้อยู่แล้วไง
จังหวะสองเตะทิ้งขึ้นมาครับสปีดมาลูกนี้บอยบังหรือเปล่าบังเหมือนเดิมแล้วก็ออกไปครับเป็นตั้งเตะขึ้นมาครับ ครึ่งหลังได้เปลี่ยนเอาทางด้านเอลงมาสำหรับเพื่อนบอยเอาบอยออกไปครับ แบงค์ ขึ้นทางขวาครับมีทศมาด้วยอีกคนหนึ่งครับของเพื่อนบอยครับ ทศ ย้อนมาเอ เอ ทศ ย้อนกลับมาโอ้โหไม่ดีแล้วโดนสวนกลับครับเอาแล้วตอนนี้ ดูครับตัวต่อตัวแต่ว่าจับบอลแรกไม่ดีแล้วไม่ไปแตะเข้าทางคณะเพื่อนบอยเองครับเอ สวนกลับครับเอให้ทางขวามาทศเปิดกลับมาตรงกลางไม่ถึงบาสครับโอ้เอดักได้ครับ ซ้ายล็อกเข้าขวาล็อกอีกทีหนึ่ง
กดดูดิ ไลฟ์สกอร์
โอ้ใคร เรียกว่าติดตามแดงเดือดอยู่ครับ ใครติดตามแดงเดือดอยู่ครับตอนนี้ครับผีแดงครับแมนยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์ครับนำละหนึ่งศูนย์ครับ วนมาตา ใครเชียร์แมนยูไนเต็ดก็สบายใจได้แล้วครับตอนนี้ลิเวอร์พูลคืนฟอร์มเก่งครับ เป็นแมนยูไนเต็ดนำละหนึ่งศูนย์ครับ ไอ้ตกกลับมาแล้วยิงเสาแรกโอ้โหเอาบอลที่นึงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ผู้ตัดสินว่ายังไงครับให้เป็น corner kick ครับโอ้โหดูแล้วกับทางด้านเพื่อนบอยครับ เป็นเตะมุมเปิดเอาแล้วดูปายิงแปะจิ้มอีกทีนึงไม่ผ่านครับ เอาแล้วสวนกลับครับเอาทางขวากันไปมี่ ยิงไกลเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ใจร้อนเกินครับ บอลนี่ต้องบอกระยะยังอยู่ไม่ใช่ระยะยิงครับ ตัดสินใจยิงแล้วยิงได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับสำหรับน้องเอมี่ ออฟ ยิงไกลมาโอ้โหรับเข้าซองเลยครับ ทิ้งยาวเลยครับ บอยปล่อยอีกหรือเปล่าคราวนี้ไม่ปล่อยครับแบงค์ แบงค์เก็บมาได้แล้วให้ขนาดเส้นโอ้โหไม่ดีครับ ทดโมงหนุนอีกทีนึงจะให้บาสครับ เตะทิ้งเลยครับ ตุ่มไกลมาออฟ บอย บอยผิวหลบมาแล้วให้สั้นๆครับออฟ ซ้ายมีประคองอยู่เอ เอตกกลับมาเสาสองเอ้าไปตู่ครับมา โอ้ลูกนี้ทำท่าจะเล่นแล้วเล่นไม่ถึงครับกลายเป็นว่าหลอกสวยเลยครับ แล้วเปลี่ยนตัวครับสำหรับน้องเอมี่ตอนนี้เอาท็อปกลับลงมาครับมารุยานเฟไลนี่ครับ แมว แหม่จะไปโชว์ดอกบอลลูกนี้อ่าแล้วท็อปลงมาใหม่ครับเจอกับแบงค์ท็อป ดูครับโอ้โหยังให้เข้ามาไม่ได้ครับข้างในครับ เอ้ายิงเป็นติดลูกเดียวเองอีกโอ้โห อ่าแล้วดูบอลตกลงมาจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับท็อป เก็บไม่อยู่หรือเปล่าโอ้โหเจอสองครับ โอ้เอผิวมาได้ครับเพื่อนบอยไปต่อครับเอ เปิดหักมาลูกนี้ไม่ถึงครับโอ้โหยังล้มตัวไปเตะทิ้งได้ครับน้องเอมี่ครับไม่งั้นหลุดแน่นอนครับทางขวาครับ แบงค์เอ้าหาบอลไม่เจอครับ ยัดมาบาซ้ายชันแลบ บอลสกรูออกมายังเป็นของโค้ชครับ ออฟ ซ้ายมีให้มาแบงค์ซ้ายยิงครับแล้วไม่ผ่าน แล้วจะสวนกลับครับ น้องเอมี่ทางขวาครับ เอาเปิดไม่ดีอีกโอ้โหลูกนี้เล่นยากครับ ทศ ทศยิงครับติดบล็อก เอซัดแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับ อ่ายิงลูกนี้ดูแล้วบอลฮุกลงแล้วเสียบเลยครับ โอ้แล้วเปลี่ยนตัวตอนนี้เอาแบงค์ออกมาครับแล้วส่งพี่มัดกลับลงไปครับ เอาแล้วฟาวก่อนครับ เอาแล้วมาดูก็ฟรีคิกระยะไกลครับบริเวณมุมตรงกลางสนามเลยครับ เปิดยัดมาไม่ผ่าน เราดูสวนกลับครับเอ ยิงอีกแล้วครับไม่ผ่านครับฉลับมายังเป็นของเพื่อนบอยครับทศ เอ เอคึงบอลหาเพื่อนอยู่เปิดด้วยซ้ายลูกนี้ลึกเข้าสองครับ ให้ออกมาอาแล้วท็อป ล็อก ซ้ายโอ้โหแม่ซ้ายก็ยิงขวาก็ยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ
จี
ดูก็ต้องม้วนกลับหลังมา ยกมาลูกนี้พักให้เพื่อนโอ้โหก้มลงไปพัก ปั๊มกันยิงแล้วก็โอ้โหตัวครับแม่จังหวะนี้ยังล้มตัวปัดทิ้งไม่ได้ครับ เอ เอดูครับเอตัดเข้าในไม่ได้แล้วให้ทางซ้ายสุดเลยครับบาส บาสโยกออกมาทางขวาครับ ทดหนึ่งสอง หากลับมาอาแล้วตั้งเป้าตรงนี้เน่งเน่งยิงชนขันแล้วยิงที่เรียบร้อยครับ
ได้มันสูสีอ่ะแต่พอเอกับไอ้ทศมาก็จบ สู้ยาก เอ้ยโค้ชเอเร็วทั้งคู่คล่องทั้งคู่เอาตัวรอดเก่ง โค้ชได้โค้ชอยู่นี่อยู่แล้ว คนชื่อเอเตะจันทร์อังคารยังไงก็ลงได้
เอ ดูครับเอให้แล้วไปครับ ไม่ผ่าน ทศยังไปเอามาได้ครับเพื่อนบอย ทศให้มาพี่มัดตีมัดเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับออฟ ออฟเปิดกลับมาทางขวาอีกทีครับเอดูบอลลงสวยครับ เอ ดูครับ ไปลีลาเยอะแล้วจะให้พี่มัดไม่ผ่านแล้วดูข้างหน้าสวนกลับไอ้บอลไม่แม่นอีกครับ เอาแล้วสวนกลับมาได้ครับ ซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหรับไม่มีกระถอกครับ เปิดสวนยาวเลยครับ บอลสุดท้ายก็ลึกแล้วก็ส่วนปล่อยออกหลังไปเลยครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับ บาส ดูครับย้อนมาทด ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอย บาส บาสดูครับ แต่มองข้างในอยู่ให้มาพี่มัด ออฟ เอาบาสจับไม่ดียังได้อยู่ครับทศ โอ้ตอนนี้น้องเอมี่หาบอลไม่เจอครับดูครับ ออฟทางฝ่ามาทางขวาครับทศ เอาแล้วจับแรกไม่ค่อยดีครับทศ ทศจังหวะนี้ปั๊มกันอยู่ไปเอามาได้ครับเอาให้บอลไม่ดีทศแล้วโดนสวนกลับก็น้อยมี่เอ้า ดูครับบ้างจังหวะนี้ ทิ้งยาวสวนมาเลยครับ เก็บมาได้ครับออฟ ออฟข้ามฝ้ามาทางขวาทศ เอาแล้วฟาแล้วครับลูกนี้เข้าด้านหลังครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของน้องเอมี่ครับก่อนหน้านี้ตามตีเสมอสองลูกครับ
ถ้ายิงไกลคมคม
แต่คราวนี้นี่ความห่างก็สองประตูเหมือนเดิมครับ
ยิงไกลได้บ่อยๆคมอ่ะโกงไม่ค่อยดี
ฟรีคิกปั่นโค้งโอ้โห ลูกนี้สวยสดงดงามจริงๆครับบุกปั่นบอลค่อยๆหมุนเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ
คม
โอ้นี่ยิงดีจริงๆครับลูกนี้ผู้รักษาประตูไม่ได้
ทีมเนี้ยปั่นฟรีคิกดีจริงๆ
ขยับเลยครับใช้สายตาเซฟครับโอ้โหยิงดีมากครับสมบูรณ์แบบครับ
เห็นยิงมาหลายรอบแล้ว
โอ้มองจากมุมนี้นี่โค้งเข้าหาสามเหลี่ยมเห็นเห็นเลยครับโอ้โหยิงนี่ โอ้หมดจดจริงๆครับอ้าวแล้วตอนนี้ไล่มาเป็นสามประตูต่อสี่ครับ เปลี่ยนพิพัฒน์ออกเลยครับโอ้โหหลังจากถูกไล่มาเหลือความห่างเหลือประตูเดียวครับ โอ้โหเอาแล้วครับเกมนี้สนุกแล้วครับตอนนี้ เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับยกไปเสาสองฟาสซ้ายโอ้โหไม่ถนัดครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ตียาวสวนขึ้นมาเลยครับไม่ผ่านออฟเก็บได้ ให้มาแบงค์แปะทางซ้ายครับเอ เอดึงหลอกมาแล้วตกไปเสาสองเอ้าเรียบร้อยเหมือนกันครับ โอ้โหจังหวะนี้ประกบกันไม่ดีครับน้องเอมี่ครับโอ้โหแล้วผู้เสาตัวออกมาไม่เจอบอลด้วยครับจังหวะพุ่งออกมาเสาแรกครับ โอ้เสร็จเลยครับ
คือ
ทำกันสวยครับจังหวะนี้สามคนครับแล้วเป็นบาสครับแปเข้าไปเสาสอง
เอคงเก่ง หมูติดมา เขาไม่มีที่เตะเลย
ทิ้งไกลชันแลบ ย้อนกลับมา ให้มาลูกนี้บาส เอาแล้วดูว่าจังหวะสุดท้ายไม่ดี เปลี่ยนออกมาทางขวาครับน้องเอมี่ อยู่ในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับไหลมาเอ้าหูแล้วจับไม่ดีครับ จังหวะสุดท้าย ตั้งเตะเล่นสั้นครับ บาส เอ เอซ้ายยิงครับฉลับ ยังได้อยู่ครับ
ได้สองข้าง
ให้ตามช่องครับไม่ถึงแล้วลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินว่ายังไงครับดึงครับโอ้โหบอยครับ
ยิงได้ซ้ายยิงได้ขวา เล่นได้สองข้างคล่องทั้งคู่ รู้ยัง ทักษะพรสวรรค์ต่างกัน อืมเล่นดี เหมือนเดิม
โอ้โหแม่งสกัดทิ้งกันมาได้ครับจังหวะสอง แบงค์เราโอ้โหจะให้บาสไม่ถึงครับ โดนสวนกลับหรือเปล่า เอ้า แบงค์แบงค์ ให้ลูกนี้บาสหนึ่งสองแบงค์แล้วยิงโอ้โห หมดแรงแล้วครับแบงค์ โอ้โหแล้วดูสวนกลับครับเก็บลงสวยครับแมว แหมช้าครับ ไหลหลังกลับมาทดซ้ายว่างครับแบงค์ เอ เอเปิดแล้วโอ้โหไม่ได้ครับ เอาละเป็นลูกเตะมุมทางขวาครับของน้องเอมี่ครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวครับพี่มัดกำลังจะลงเอาออฟออกครับ
เดี๋ยวมา วันนี้เปิดเพลง
แต่คนนี้เขายิงแม่นแต่เขาอยากเหมือนพี่มัน โหก็ได้สามแต้มไม่เป็นไรได้ลูกเยอะลูกเยอะ เขาก็ได้สามแต้มไม่ใช่
วันนี้จะยิงคอยดู
ถ้ายิงไม่ได้ก็ยิงง่ายๆนะ
<laughs>
ซีดเลย รู้เลย
ซีดซีดนี่คือเจ็บ
หาซีดคือเสียว <laughs> บอลก็ชอบอย่างเงี้ย
แต่โยนไปก็เล่นทุกทีนะอย่างเงี้ย